อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ <coughs> เราจะมาพูดคุยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ คุกกี้ตัวต่อไปนะครับ ที่จะเข้าใน OvenBreak นะครับ ก็ตอนนี้ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ก็ศูนย์ฝึกของ อ่าสายไหมก็จะหมดละ เหลืออีกประมาณ สองสาม วันนะครับ ก็เลย อยากมาทำคลิปพูดคุยกันสักหน่อยละกันนะครับ ก็ อ่ามาลองเดากันเล่นๆดีกว่าว่าคุกกี้ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะครับ จะเป็นตัวเก่าจากภาคลายหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นตัวใหม่เลย หรือว่าจะเป็นการเอาคุกกี้ตัวเก่าๆเนี่ยมามาอัพเป็นเวอร์ชัน candy นะครับ มีอยู่สามอย่างก็มาลองเดากันซิว่าคิดว่าจะเป็นอะไรนะครับ ก็ รู้สึกผมมีความรู้สึกว่าเดือนที่แล้วเดือนกุมภาเนี่ย รู้สึก จี เอ็ม จะไม่ได้อัพ อ่า candy วิเศษนะ เพราะปกติเนี่ยทุกๆเดือนเนี่ย จี เอ็ม เขาจะเอา คุกกี้ ตัวเก่าๆอะครับที่อยู่ใน OvenBreak เนี่ย ที่ยังไม่มี candy วิเศษเนี่ยจะเอามาทำเป็นเวอร์ชัน candy วิเศษ รู้สึกเดือนที่แล้วจะไม่มีนะ ไม่แน่นะ หลังจากศูนย์ฝึกของสายไหมหมดเนี่ย อาจจะ อาจจะเอาคุกกี้ตัวเก่าๆเนี่ยมาอัพเวอร์ชัน candy ก็ได้ อันนี้ให้ผมเดานะ เพราะว่ามันยังเหลือคุกกี้อีกหลายตัวที่ ยังไม่มี candy วิเศษเนาะนะครับอ่ะอย่างเช่นมีแพนเค้กเนี่ยครับยังไม่มี candy เลย อ่าลูกอมมิ้นท์นะครับ แล้วก็ <coughs> โกโก้นะครับ เนี่ยอีกหลายตัว รวมถึงคุกกี้ระดับ rare ก็เหมือนกันนะ ก็เอา Rockstar มีแล้วนะครับเนี่ยมีหมันฝรั่งแวมไพร์พิทาชิโอเนี่ยครับอีกหลายๆตัวนะครับ ก็สำหรับนะคุกกี้ที่ผมอยากให้เอาอยากให้อัพเวอร์ชัน candy วิเศษนะคือลูกอมมิ้นท์เพราะว่า ผมชอบสมัยตอนที่เป็นภาคลายภาคเก่าอ่ะ ถ้าใครยังจำได้นะก็คือ ตอนนั้นอ่ะสมัยภาคลายอ่ะปกติเนี่ย ถ้าจะให้คะแนนเยอะๆเนี่ยเราต้องใส่สมบัติอ่าเพิ่มคะแนนตอนขี่สัตว์อ่าถ้าใครยังจำได้นะสมัยภาคเก่าอ่ะคือเราต้องใส่สมบัติ อ่าเพิ่มคะแนนตอนขี่สัตว์เพราะว่าลูกอมมิ้นเนี่ยตอนขี่ปลาวาฬเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการขี่สัตว์ไงเออนะครับผมก็เลยเอออยากให้ แต่มาในภาคเนี้ยแน่นอนมันคงไม่ไม่มีแหละนะครับก็ผมก็อยากตามนั้นแหละผมก็อยากให้อัพ candy พิเศษนะผมว่าถ้าถ้าอัพก็ก็ดีเหมือนกันนะครับก็เอาเป็นว่า เพื่อนๆลองมาคอมเมนต์ใต้คลิปก็แล้วกันเนาะว่าหลังจากศูนย์ฝึกของสายไหมหมดเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าจะมีคุกกี้ตัวอะไรเข้าหรือเปล่าหรือว่าจะเอาคุกกี้ตัวเก่าๆเนี่ย มาอัพเวอร์ชัน candy ก็มาลองคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับอ่ะก่อนจบคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปรับรางวัลแชมเปี้ยนลีกก่อนก็ตอนนี้ ซีซั่นนางฟ้า Return จบแล้วนะครับเพิ่งจบไปเมื่อหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาเนี่ย ก็ได้ไป สามร้อยเก้าสิบห้าล้านนะครับ <coughs> สำหรับคะแนน อ่ะรับรางวัลมา โอ้โห โชคดี ได้สัตว์เลี้ยงของ เอ่อ ได้สัตว์เลี้ยงของไอเนี่ย ไอ สัตว์เลี้ยงของสายไหม อ่ะ เดี๋ยวอัพเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็เลเวลสิบสามแล้ว ก็ขาดอีกสองเวลก็เลเวลเต็มแล้ว อ่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้เนาะนะครับ อ่า ในวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เช้าเวลา เก้าโมงเช้านะครับ อย่าลืมติดตามชม อ่า ตะลุย Breakout ใน episode หนึ่งนะครับ พรุ่งนี้เป็น part หนึ่งถึงสิบนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ